ฮะ
จักมา
ทำไมได้ดูคณะนี้ทำแล้วทำไมสาวน้อยลำเพลินโชว์ไม่ได้ไป
บ่ได้ไปจักงานหมอลำในใส่มา
และแล้วคณะนี้ยายเคยดูไหม
ไม่
อันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ได้ยินแต่เพิ่น
อ๋อ แล้วปกติติดตามใครไหมคะ
อ่า
ก็ติดตามคณะอันนี้แล้วกับบ้าวอันผู้ใหญ่ไทยแลนด์นะกับแพรวพราว
อ๋อ
ตอนเพื่อนอันแยกกันนะ
อ่าอ่าอ่าก็คือ
นกพราว
ก็คือติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็แพรวพราวแสงทอง
เออ จ้าแพรวพราวแสงทองกับบ้าวอันผู้ใหญ่ไทยแลนด์นั่นแหละ
อืม อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผู้ใหญ่เออผู้ใหญ่ไทยแลนด์
อืม
แม่เว้าบ่เป็น
เออ แล้วหมอลำคณะนี้ก็เลย
คณะนี้ดังก็
มันดังก็มู่
ดังก็มู
เป็นอายเป็นอายสาวน้อยนะ
พวกนายกนายหยังก็ไปตามการตามงานก็
แมน ใช่
เขา ประกาศอยู่ประกาศว่า ที่หนึ่งระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งของประเทศ
ของประเทศ
เออมีมีใครอุ๋งอิง
เออ
เคยยายเคยดูอุ๋งอิงไหม
ฮะ
ยายเคยเห็นอุ๋งอิงไหม
โทรศัพท์เคยเห็นไหม
เปิดโทรศัพท์กับโบปิดบ่ที่ถือจักถือ
แต่ว่าร้านร้านให้พาดูไหม
ดูหาโมเมนต์อันโมเมนต์ขนาดนี้อันอื่นนะ
โมเมนต์อุ๋งอิงเออแต่ว่า
จากเปิดละเบิ้งเบิ้งเบิ้งให้เบิ้งนี่เลย เย่เบิ้งน่ะนะอื้อโอ้ยคักเด้เนาะคักเด้คักเด้
เออแต่ด้วยความที่ว่าเป็นหมอลำเก่าก็เลยมีความชอบหมอลำ
อาจารย์ชานี่ สาวน้อย สาวน้อยเพชรบ้านเพงนี่นะเห็นอันที่แรกอันเพิ่นเอ็ดเฮิร์นไหมได้เนาะ
ฮะ
ตอนนั้นนั่นตอนปีไก่ปีหยังบ่เอ็ดเฮิร์นนะอัน
ขนาดหยัง
เพชรบ้านเพงกำลังโพนสิดัง
อันนี้แหละ
โอ้กับอันเออตอนนั้นนะบ่
อัน เออตอนปีไก่
อยู่ไสจะไปเบิ่ง
ปีกาย
ตอนอันพระเอกอันอันนั้นรถความอันนี้รถชนอันพวกไม้ตายนะตอนนั้นละเบิ้ง
ไม่ค่ะอันนั้นคำผุน
เบิ้งกับไปเบิ้งกับเบิ้งบัวไปนั่งเบิ้งบอนเมน
อันนั้นคำผุน
หาฟืนนะไปนั่งเบิ้งบอนเมน
อันนั้นนะบอกเอิญน้องเส้นมหนึ่งนะบอกที่เราลองเพลงเอิญน้องเส้นมหนึ่งนะ
ฮะ เออเออเออตอนเล่าที่มันที่ดังที่แรกน่ะนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า อันนั้นเขาอยู่คำผุน
เออคำปุ่นอันนั้นน่ะ
ว่าเพิ่นอยู่เออเออเพิ่นอยู่ขนาดนั้นบ่แต่เก่า
เอออันนั้นแล้วแล้ว
ว่าจุ
บอกค่ะไอ้คนที่ย้ายเบา
เออ ก็บ้านนี้ละ เพิ่นสิย้ายไหมนะเพิ่นเว้านะเพิ่นอันอันนั้นอ้อมาอันนั้นนะ
แมน
แล้ว มันก็กำลังสิสร้างบ้านใหม่เติมอันโตเติมอ้อตอนนั้นน่ะเห็นฮอดเฮินเห็นว่าเออคนความงามเนาะคนน้อยๆอืมมีลูกบ่
ใช่ใช่ ที่ที่ลูกเขายังเล็กๆอยู่ มีมี
อืมโผเด้สามีบ่
เขาชื่ออะไรเนาะที่มาจากไอ้ที่
บ่ โผก็มีอยู่บ่
บอหมายถึงว่าน้องคนน่ะที่ที่ย้ายว่าน่ะ
อืมอืม มีน้องชายผู้หนึ่ง อยู่ในเฮือนนะก็ดีมันก็เฮ็ดเงอ หลานเอาเฮอเบิ้งเบิ้งอันนั้นน่ะก็เบิ้งอัน
เอากับเบิ่งน้ำหลาน
เออเบิ้งน้ำหลานนั่นแหละตัวโทรศัพท์มันมีอยู่มันบ่จักในเอ็ด
หักเมดหักเมด
คะ
หักเมด
คักเบิร์ดเนาะ
จ้ะ
ตอนครั้งก่อนก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่มาตรงนี้ใกล้ๆกัน
จ้ะ เออ ใกล้ๆกันบุญวัดนั้น
ใช
วัดนั้น
่
อืม
เนาะวัดเหนือวัดศรีเจริญสุขอันนี้วัดหยัง วัดศรีเจริญสุข
เอออันนั้น
อันนี้วัดศรีเจริญสุข
เอออันนั้นวัดหยัง วัดหยัง
แต่แต่เพื่อนบอกไม่ไกลกันหรือเปล่าไม่ได้กัน
บ่ได้ไกลกันวัดสะพังทอง
เออวัดจะพังทอง
มันมีสองวัด
อื แล้วแล้วแม่
มีหน้าเพิ่นก็สิเอาอีกมหาลีจ้างเนาะตอนนั้นเนาะ
อ๋อลำเพลินโชว์นั่นเหรอคะ
มหาลี
แล้วแล้วอันนี้แม่ดูเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ทางที่หนึ่งอันนี้นะ
ครั้งที่หนึ่งแต่ปกติดูแต่ในโทรศัพท์
อืม ดูแต่ในโทรศัพท์
อืม ดูหนุ่มโจนี่บอก
หนุ่มโจว่าโจย่อกันกับอันอุ้งอิงย่อเออ
อุ้งอิงอ่า
เออว่าโจโนดเขา
อ่า
เออ
มือนี้มาบบูค่ะ น่าจะบ่ได้มา
ฮะมันให้บ่มาน่ะ
แต่ว่าอุงอิงมาแล้ว
เออ
เออแม่แม่เห็นแล้วบอกอุงอิง
บ่โจ ยังบ่เห็นแล้วตัว
เมื่อคืนนี้เพิ่นเมื่อคืนนี้เพิ่นอยู่มุ
ฮ่ามันก็ลุบแล้วจางแล้วผ่านบ่มา
บอก
เออให้แต่เบิ่งตุงอิง
เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้อุงอิงอยู่ที่ เอ้ยไม่ใช่ หนุ่มโจอยู่ที่อุบล แต่ว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้เพิ่นติดงานไหมค่ะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังทำคายอ้อ
บ่ เออ
ฉายวันที่สิบเจ็ดพฤษภา
มันก็โอ้ยมันก็ปลอมแล้วสะมันก็บ่เต็มวงแล้วสะก็บอกว่าแล้ว
แต่กับมวนคือเก่าค่ะ
ม่วนอยู่มันน่ะบ่มีบ่าวอันนั้นนำเนาะ
บอก
ค่ะ
ถ้าแต่ถ้ามีหนุ่มโจไปหยอกกับลูกสาวนี่ก็คือ
คัก
มวน
คักมันอ่ะมันก็ลุบแล้วสะจางมาเนี่ยโอ้ยสิได้เงินแล้วสะ
คัก จ้ะไม่แน่ใจแม่แกอาจจะมา
อันอันผู้หนึ่งคือเว้ามาอยู่เพิ่นเว้าอัน อันเพิ่นเว้าสิมาอยู่ได้เพิ่นมาสัมภาษณ์ในตัวอะไรล่ะ
อ่าค่ะ
อันผู้ชายอะนะมาทาย
พี่คนนั้นเหรอ
เออผู้ชายจากสูงๆหน่อยๆนะ
ค่ะ
เพิ่นเว้าสิมาอยู่แต่อันอุ้งอิงน่ะขึ้นก้อนเพิ่นเว้าได้เว้าสัมภาษณ์นะอุ้งอิงขึ้นก้อน
อาจจะมา ใช่ อุงอิงจะขึ้น check sound หลังจากอันนี้เสร็จค่ะ หลังจากอันนี้เสร็จก็คือน้องจะขึ้น check sound
เปิดบ่หมอลำ
ยังยังไม่ได้เปิด
โอ้ย อันบ้านนาเลงบ้านนาหนึ่งยังบ่มี ตับกะสิเตะนอนอยู่นา
เออนอนอยู่นา
อืม
ถึงดัง
ก็อยู่ไกลๆขึ้นแนว
แต่อันนี้แต่อันนี้แม่นั่งอยู่ตรงนี้มันก็จะดังนิดนึง แต่ถ้าแต่แต่ถ้าเราเรานั่งอยู่ทางแม่น่ะ
เออมันดังไกลรอบไกล
จะไม่จะไม่กระแทกเท่าไหร่ เพราะว่ายึดอันนี้เป็นหลักค่ะ
เออ
ยึดเสานี้ใช่ไหมถ้าออกไปเงี้ย มันลำโพงมันอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าแม่นั่งพอดี
โทอัน
แล้วห้องน้ำล่ะ จะไปห้องน้ำฝั่งนี้บอก <laughs> นี่นี่นี่ปลา
ห้องน้ำนี่ก็มีนี่นี่ห้องน้ำอยู่ลูก
อ๋อ
อาหารก็มีนั่นนี่มีบ่ห้องน้ำมันมีนะมีเท่านั้น
เขาปลา
เขาป้าก็ได้ห้องน้ำยันเล่งคิ้ว
อืม
ไปปล่อยเลยแหละจ้ะ
ไปปล่อยโหลดมันง่ายอยู่
เจ้าเข้าห้องน้ำห้องใน
เออปล่อยไง
เข้าห้องน้ำห้องในอ่ะ
เดินไหวไหมล่ะ
สีอันสีสุดบ่สุดเนาะบ่เป็นบ้านเฮาเนาะก็บ่แม่นทางอื่นมาเฮ็ดเนาะ
บ่เป็นมันปลอดภัยอยู่
บ่เป็นน่ะคมคืนน่ะปลอดภัย
อ๋อ ปลอดภัยแต่ปกติ
บ่เป็นหยัง
แต่ปกติมันจะมีห้องน้ำที่เป็นรถมาด้วย แต่ว่าอันนี้สงสัยเพื่อนไม่ได้มา
จ้ะ
แต่เก่ามันมีอยู่มัน
ห้องน้ำทางกะลาอยู่มันอาจารย์บอกนะ
อ๋อค่ะ
ทางนี้ก็มีนี่
เออมี
ใช่ ข้างหลังก็มี
เออทางนี้
ทำปลาในนี้ปล่อยโลดสบาย
ใช่
เขามาท้าอันสีนี่นี่นี่ชาติหลวงพ่อแก้ว
หลวงพ่อแก้วแล้วเพิ่นมา
อ๋อ หลวงพ่อแก้ว
เพิ่นมา
ปกติคนก็มาไหว้
มาเที่ยว มาไหว้มาเที่ยว
เยอะ
มาเตียวมาไหว้เลย
หลวงพ่อแก้ว
มาอันขอพรขอหยังขอโชคขอลาภ
เพิ่น ส่วนมากแล้วเพิ่นให้โชคเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะหลวงพ่อแก้ว
ไปทำการทำงานเนาะยายเขามาขอโชคขอลาภไปทำเกี่ยวกับการ
อืม
ถือเลขก็ถือได้ถือได้เขามา
ทำงาน อืมผู้เพิ่นให้เพิ่นก็ให้
อืม
ผู้เพิ่นให้
ก็คือขึ้นไปไหว้เลย
จ้าขอโชคขอลาภขออัน ไปทำการทำงานให้ได้ทำงานก็ได้
อ๋อ
เพิ่นเขาหานะบอกแล้วก็มาแก้บนแก้บ้าเพิ่นแหละมันได้
เขาว่าเขา
อื
ก็ได้
ม
เพิ่นก็ให้โชคอยู่
เพื่อนเป็นคนที่นี่เหรอคะ
บ่ได้เนาะเพิ่นเอามาเนาะ
อืม
จักเพิ่นเอามาแต่ใส่แล้ว
พูดแล้ว
สาย
ที่สั่ง
สายจัก
ประเทศมาเจ้าแผ่นดินได้เอามา
แม่นได้ยินเพิ่นเว้าแนวนั้น
อืม
เอามา
เพิ่นเอามาว่า
เขามาท่าได้เขาหักกันใหญ่นี่แหละหมูคือเขาเออ
อืม
ค่ะ
เลยเขาหักกันใหญ่มือสงกรานต์
เออเพิ่นมาทาสีนะเพิ่นทาประดับตะเกามันก็สิอันนั้นอยู่มันก็อยากลอกจากมันนำเนาะ
หลวงพ่อแก้ว
เพิ่นมาอันแต่งมาอันไหว้
เอาไปชัยภูมิบัดชัยภูมิก็มี
อันนี้ใช่ไหมคะ หลวงพ่อแก้วนี่
ช่างอันนั้นน่ะจังแม่นหยัง
จักอันนั้นน่ะบ่จักบาน
จักหามีมีคือกันนั่นล่ะเพิ่นมาตั้งได้เจ้าแผ่นดินมาตั้งคนโคราชพู้นแล้วเขามา
อ
เพิ่นเอามา
เฮ็ดมาค่ะ
ืม
จักซิดอยู่
แม่นของคนบ้านหนองสังได้มาตั้งนะ
อ๋อค่ะ
คนทางอื่นเอามา
แจ่มไหมเนี่ย ดู
แจ่มและแจ่มอันนั้นเรามือสาวน้อยอันทำโซ่น่ะโอ้เริ่มมันไฟหลายโพดอันนี้ก็สิหลาย
เวที หลาย
อันนี้ก็แจ้ง
แบบนี้แหละค่ะ แบบนี้เลย
แจ้ง
ใช่แบบนี้เลย
อันนั้นอันตอนเป็นเต้นโอ้ยบ่บ่เห็นหุงเลย มันเหลื่อมตา
เหลื่อมบ่เหลื่อมตาบ่
บ่เหลื่อมเนาะธรรมดา
ธรรมดา ธรรมดา
ธรรมดาแจ้ง
คนมักนี่ล่ะเนาะคนมักหมอลำก็สิจั่งซี้
จ้า
เอาไปฟังหมอลำ
ก็ลำเป็นเนาะ
โอ้ยหลักเก้าเนาะรับ
เออ
ลำตะเกา
โอเคพี่น้องที่มาเพียงซะก่อนนะคะ
มาอันหมอลำก็มา แต่ลำอันเขามาลำอันหาเข้าหาหยังหะนะ